นี่ฉันมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
ไม่เอาไม่เอาเราไม่หันตูดหากล้องสิจ๊ะ เดี๋ยวปิดไว้ให้จากเซ็นเซอร์
อ๋อ
เฮ้ย ครั้งนี้คือครั้งแรก เธอจะทำอะไร
ฉันกำลังจะตื่นเต้นเลยตอนเปิดรายการเพราะว่าฉันก็ตื่นเต้นที่ฉันได้เจอเธอครั้งแรกในรายการอย่างงี้
ฉันก็ตื่นเต้นว่าฉันไม่เคยคู่เธอเลย
แล้วไงต่อนะ
ยังไงต่ออ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงวันนี้ค่ะพวกเราใส่เสื้อผ้าจาก
อ่ะฮะ
Uniqlo ค่ะ เออ คือพวกเราสองคนเจอกันครั้งแรกด้วย แต่ มันก็ไม่ได้มีแค่พวกเราสองคนในวันนี้
ถูกต้องจ้ะเพราะว่าวันนี้เรามีแขกรับเชิญด้วยเย้
ก็ พีชพัชระค่ะ
เป็นใครเอ่ย
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ไม่เคยร่วมงานกับพีทเลยแต่เคยเจอบ้างตามอีเวนต์
นี่เรานัดมาทำอะไรกลางแดดแบบนี้เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเราก็รอทีมงานบอกเหมือนกัน เรารู้แค่ว่าวันนี้ทีมงานให้เราใส่เสื้อ Uniqlo มา
อืม
แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วเราได้พีชมาเป็นแขกรับเชิญเนี่ย
อืม
ครับ
เราก็ต้องมาคุยไลฟ์สไตล์ของพีชหน่อยในเรื่องแฟชั่นการแต่งตัวแล้วก็เลือก
ซะหน่อย เลือกเอาถ่าย
อ่
อ่า
รูป
า
นี่เมื่อกี้อ่ะนี่คือจะเล่นอะไรกันน่ะ
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
อ่ะ
ไม่เขาถามหน่อยอาชอบแต่งตัวยังไง เพราะเห็นว่าเออพีชก็แบบเป็นหนุ่มแฟชั่นนะ
จริงๆเราเราก็ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะคือเราแค่เลือกจากแบบของที่ชอบอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นเราเป็นคนชอบสะสมพวกเราสะสมเสื้อยืดวงมาตั้งนานแล้วแล้วก็เลยเอามาใช้อะไรเงี้ยเอามาใส่แล้วก็หาเสื้อผ้าให้เข้ากับเสื้อเนี่ยแหละ
เออ อ่าฮะ แล้วเรื่องถ่ายรูป คือพูดเลยนะว่าพวกเราสองคนเนี่ยเป็นแบบเป็นชะนีที่ชอบถ่ายรูปมาก เป็นสาวชอบถ่ายรูปท้าแดด
ดีมากฮะ หายากมากคือเราว่ามันหายากที่คนที่แบบผู้หญิงจะชอบแบบออกไปถ่ายรูปด้วยไงนึกออกปะส่วนใหญ่จะแบบอ่ะออกไปเราก็ถ่ายเป็นแบบ
อืม จริงเหรออ๋อ
snap อะนึกออกปะไม่ค่อยมีใครถ่ายเป็นจริงเป็นจังอะไรเงี้ย
อ่า อ่ะ
ระหว่างรอทีมงานนะคะแล้วก็ขอถ่ายรูปกับแขกรับเชิญเราหน่อยละกันนิดนึงกรุบๆเอาไปอวด
เออ เอาบทที่เหลือสาวที่เหลือ
สาวๆในกลุ่มหน่อย
ทำอะไรดีอะ
สาวที่เหลือที่ไม่ได้เจอแขกรับเชิญนะนะ
อังแดดหน่อยอังแดดอังแดดอ่ะระหว่างนี้คือทีมงานจะแจกโจทย์เลย
อ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
ไหมคะให้พีทเป็นคนไปเลือกโจทย์ดี
เหลือ
พีท
กว่า
เขามีสองอันน่ะเปิดมีห้าร้อยนี่คือตังค์เหรอ
ห้าร้อยเหรอ
ห้าร้อยนี่คือตังค์หรือไง
อ๋อซองซองเก่าจากงานอื่นเวียนลดโลกร้อน
ทีมงาน การเราเป็นรายการที่แบบช่วยลดโลกร้อน
ใช้
เทปหน้าเดี๋ยว
ด้วย
ซองเวียนรีวิว
ก็ใช้นะอันเนี้ยเอาละครับกิจกรรมของเราก็คือวิ่งสามขานั่นเองยังไงครับทีมงานครับยังไงครับ
วิ่งสามขา คือให้วิ่งในชุดนี้หรอมันร้อนนะเนี่ยตากแดดนะเนี่ย
เธอดูหน้าฉันสิหน้าฉันเปียกมากเลยนะ
เออ
การวิ่งอ่ะมันเป็นแค่กิมมิคอย่างหนึ่งเท่านั้น เราจะมาทดสอบแสง ยู วี กัน
อ่า
เสื้อที่เราใส่เนี่ยมันจะมีแค่สองตัวที่แบบว่ากัน ยู วี ได้
จริงเหรอ
อ่า
คืออีกคนนึงจะดำมาก
หรอ ใช่คือของอีกคนคือเสื้อ
อย่างเงี้ยเหรอ
เดี๋ยวก็มาดูกัน
ปกติ
นี่ฉันมาทำอะไรที่นี่เนี่ยเดี๋ยวก่อน
สร้อยลูกปัดจ้า
อ้าวสร้อยลูกปัดจ้า
อ่าใส่ว่ายังไงยังไง
ไหนลูกปัด
คือต้องใส่ไว้อาแจกอาแจกก่อน
อ่าแจก
ถ้าโดนแสง ยู วี มันจะเปลี่ยนเป็นสีม่วง
อ่าซึ่งตอนนี้มันโดนแดดมันเลยกลายเป็นสีม่วง
อ๋อ อ๋อ
ดีมา
ถ้าเกิดเราโดน ยู วี มันจะทะลุเข้าไปถึงลูกปัดข้างในอย่างงี้ล้ำสุดๆเลย
อืม
TGIF เนี่ย
เขาได้ยินมาว่าเสื้อคลุมรุ่น ยู วี คะเนี่ยมีคุณสมบัติป้องกันแสงแดดแค่ใส่เนี่ยก็ปกป้อง ยู วี ได้ทันทีกัน ยู วี ในวิเดียว
นี่ถ้าเธอพูดชัดขนาดนี้เธอต้องไม่ได้แค่ได้ยินแน่
เฮ้ย ได้ยินมาจริงๆคือได้ยินแล้วก็สนใจว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้หรอ
เราก็ได้โอกาสดีที่จะไปพิสูจน์ในวันนี้ค่ะ
เออ
ๆอ่า
ฟังกติกาดีกว่ายัง
อ่ะ
จ้า
ไงจ๊ะเค้ก
ก็คือจะมีทั้งหมดสามรอบจ้ะจะเป็นการจับคู่อ่ะพี่พีทวิ่งกับพี่พาวรอบหนึ่งก่อน
อ่า
พี่พีทวิ่งกับพี่เตยอีกรอบหนึ่ง
นั่นแหละกู warm แล้วเนี่ย
จะมีทีมงานจับเวลาไว้
เนี่ย
อ๋อนี่คือเราต้องแข่งขันกันด้วยเหรอ
ต้องแข่งกันจ้ะ
อ่ะอีกแล้วชอบให้แข่งขันมีรางวัลไหมเทปนี้
มีจ้ะ
เฮ้ย
อ่ะได้แล้วชอบโอเค
อะไรอ่ะ
ซ้อมเสร็จทีนี้ก็เป็น final round แข่งกันจริงๆละ
อ๋อ อ๋อคือรอบแรกคือไม่นับคือรอบแรกรอบสองไม่นับเลยแข่งวิ่งกันค่ะแข่งวิ่งกันกลางแดดก็ไม่เข้าใจว่าเอ้ยความจริงกิจกรรมกลางแดดก็มีเยอะแยะทำไมต้องแข่งวิ่งด้วยคือมันเหนื่อยมากไงโอ้โหเหมือนเพิ่มความเหนื่อยขึ้นไปแบบคูณสามอะไรเงี้ย
อืม
มา
โอ้ยคือแบบว่าให้เราแต่งตัวซะสวยแล้วให้ออกกำลังกายมาวิ่งกลางแดดอย่างนี้เหรอเพก
อือหือ นี่เต่าเปียกแล้วนะยังไม่ทันวิ่งเลยเนี่ย
ใช่คืออยู่แบบเดียวก็ร้อนแล้วเนี่ยเออแบบ
แต่นี่ว่าไปเริ่มเลยดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดเรายิ่งบ่นเนี่ยเราก็จะยิ่งอังแดดไปเรื่อยๆจ้าเพราะฉะนั้นเราต้องไปซ้อมเลยดีกว่า
เหรอ อ๋อเหรอเออเออเออได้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  อ่ะได้
นั่นสิจ้ะ อ่า
ทำไมได้น่าเกลียดขนาดนี้
โอ้โห
แล้วยังไงอ่ะ
อ่า
แม้ได้เที่ยวใหญ่เลยเราอ่ะ
ไม่เคยทำอะไรอย่างนี้มาก่อน
มา
หนึ่ง
เราไปขั้นนี้ก่อนใช่ไหม
เออเออขากลางก่อน
ก้าวไปเถอะ
ไป ไป
ไอ้ไอ้ไอ้
ไอ้เจ๊
ไม่ไม่ไม่ ไม่โอเค
นาทีครึ่งแล้วล่ะเกินอ่ะ
เข้าไป แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วเนี่ย
อ่ะ
ทีนี้ตาพาวพาเป็นผู้คุมเกมมาก
โอเค
จ้าเอาจริงๆมันก็ยากเหมือนกันนะ
อ่ะ ยากสิ
หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
เฮ้ยทำไมทำไม
ด้วย skill ค่ะการที่เราชอบดูรายการทีวีรายการเกมโชว์เราก็จะนับค่ะหนึ่งสองหนึ่งสองเพราะว่าถ้าเกิดนับซ้ายขวาอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เพราะว่าซ้ายเขาขวาเราขวาเราซ้ายเขาไม่ได้ไม่ได้เราก็เลยนับหนึ่งสองหนึ่งสองซึ่งมองว่ามันเป็นแบบหนทางที่ work มากๆเลยยากระจอมจ้า
แยกกันซ้อมซ้อมใน่ร่มไหม
นี เล่นใหญ่
กลยุทธ์ของเรานะคะง่ายมากลอกเตยไงจ๊ะ
หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง
หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองนี่ไงได้แล้วหนึ่งสองได้แล้ว เร็วขึ้น
ฟ้องค่ะฟ้องเพราะว่าพาวเนี่ยเอาวิธีเตยไปใช้ สองหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองถึงจะขาขาจะสั้นเนี่ยแต่ก็โอเคก้าวไวอยู่
สอง สอง
ถึงเวลาที่เราต้องแข่งกันจริงจังแล้วค่ะรอบนี้เมื่อกี้เราซ้อมไปเป๊ะมาก
จ้า จ้า
พีชอยู่ฝั่งใคร
เราต้องอยู่ทุกฝั่งเลยจ้า
อ๋อโอเค
แต่ก่อนที่เราจะไปแข่งเนี่ย ใครเริ่มก่อน
เราต้องบอกยิงฉุบแล้ว
พี่ชุบอีกแล้ว
สากล
น่าเบื่อมากเลยจ้ะมา
เราเป็นกรรมการเหรอ
หนึ่งสองหนึ่งสอง อะไรตาย
นี่มันอะไรกัน
หนึ่งสอง
อ่ะ แล้วแปลเดี๋ยวก่อนชนะแปลว่าอะไรก่อน
แต่ว่าได้แข่งก่อน
โอเคได้
อ้าวพอรอเนี่ย หนึ่งสอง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 
หนึ่งสองหนึ่งสอง
เร็วเร็วเร็วหนึ่งสองหนึ่งสอง
สอง สองหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง
สี่ห้าหกเจ็ดแปด
หมุนสองไปไปไปหนึ่งสอง สองเหนื่อยแล้วใช่ไหมหนึ่งสอง เฮ้ยเร็วมาก
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
หนึ่งสองหนึ่งสอง
เก้า
หนึ่งสองหนึ่งสองสองหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง
หนึ่งสอง หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง
หนึ่งสองหนึ่งสองไป
หนึ่งสองหนึ่งสอง
หนึ่ง
หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง
เป็นไงจ๊ะ
เท่าไหร่ เฮ้ยต้องลุ้นแล้วแหละต้องลุ้นแล้วแหละ
ไม่เอาไม่เอาเราไม่หันตูดหากล้องสิจ๊ะเดี๋ยวปิด
เดี๋ยว
อ๋อ
ไว้ให้จ้ะเซ็นเซอร์เฮ้ยลุ้นอะลุ้นยิ่งกว่า
อ่ะ โอ๊ย
รางวัลที่ออกอีกอะ
เหนื่อยมากเลย
เมื่อกี้ลุ้นมากกว่าว่าจะให้แข่งอีกรอบอีกเหรอเหลือสามสิบสามเท่ากัน
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ของพี่ของพี่เตยนะคะสามสิบสามจุดแปดสอง
จุดแปดสอง
สอง
ของพี่พาวสามสิบสามจุดสอง
ทีมไหนก็ชนะเว้ย
ทำอะไรได้อะก็แพ้สิคะ ไม่เป็นไรเลยจ้ะฉันไม่รู้สึกอะไรเลยจ้ะ
ว่าน่าเสียดายด้วยนะ
รู้ผลกันแล้วตอนนี้เรามาทดสอบไหมว่าสิ่งที่เรากำลังทดลองกันอยู่เนี่ย
อ่า ครับ
work หรือไม่ work อ่ะ
อือหือ
ก้มดูเลยนะ เฮ้ยไม่มีแสง
เฮ้ยของเตยมันม่วงอะ
อ้าว
เฮ้ย
อ่าแล้วของเตยไม่กัน
อืมหลังไหม้เลยนะอย่างเงี้ย
ทำไมเทปนี้เตยแพ้แล้วเตยยังต้องใส่เสื้อที่มันไม่ ยู วี คัทด้วยอ่ะ
น่าจะดำอยู่อ่ะ
แต่แล้วผิวก็ผิวเตยข้างในดำแล้วปะเนี่ย
ไม่
วันนี้มูเตลูสีอะไรนะจิมน่าจะใส่สีผิดมานะคะเพราะว่าแข่งอะไรก็แพ้แพ้ทุกอย่างเลยอะแล้วยังไง ยู วี คัทนี่คือเขากันแดดได้ อะไรยังไงบ้างอะ
กันแดดได้จริงๆคือรุ่น ยู วี Cut เนี่ยนะคะสามารถช่วยปกป้องผิวจากแสงแดดได้ดีจริงๆ
คือมันเป็นผ้าบางๆอย่างเงี้ยมันซัก
นี่เตย
มันซักยากไหม
พูดเลยว่ารุ่นนี้เนี่ยดูแลรักษาง่ายคือเราไม่ต้องซักมือตลอดคือเดี๋ยวนี้มันไม่มีเวลาซักมือใช่ไหมอันนี้ง่ายมากเราสามารถเข้าเครื่องซักได้เลย
คือที่พาพูดมาเนี่ยนี่ก็รู้สึกว่ามันตอบโจทย์กับประเทศเรามากเพราะประเทศเรานี่แบบแดดร้อนมากมันแผดเผาลงมาตลอดเวลาถูกปะ
อ่า ใช่
ซึ่งการที่ใส่เสื้อที่มี ยู วี คัทเนี่ยทำให้กันแสง ยู วี ได้ทันทีแต่จะบอกไว้เลยนะคะนอกจากที่จะใส่แล้วแบบมาออกกำลังกายกันแสงแดดคือไม่ใช่นะคะคือสามารถใส่ได้ทั้งในร่มและข้างนอกคือไลฟ์สไตล์ทุกประจำวันใส่ได้หมดเพราะว่าการอยู่ในร่มเนี่ยเราก็เจอ
อืม ใช่
ยู วี เหมือนกันจากมือถือเอ่ยคอมเอ่ยแสงหลอดฟงหลอดไฟมียู
อ่า
วี หมดเพราะฉะนั้นง่ายสะดวกตอบโจทย์แค่ใส่ก็กัน ยู วี ได้ทันทีไอเสื้อ ยู วี ค่ะเนี่ยเขามีเทคโนโลยีที่ทำให้เส้นด้ายในผ้าเนี่ยมันทึบขึ้นและทำให้แสงทะลุผ่านเข้าตัวเราได้น้อยลงคือกันยู
อ๋อ ก็ว่า
วี ได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เห็นแบบนี้นะครับผมมีให้เลือกกันถึงหลายรุ่นเลยทีเดียวทั้งของผู้ชายและของผู้หญิงและที่พิเศษมากเนี่ย Uniqlo ทำรุ่น ยู วี Cut สำหรับผู้ชายด้วยนี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่เขาเอามาทำให้ผู้ชายอย่างเราใส่ก็ไปหาซื้อกันได้นะครับผมที่ร้าน Uniqlo หรือว่า online store หรือว่าทางแอปของ Uniqlo นะครับผม เราไปรับรางวัลนี่
อ่ะใช่ถึงเวลาแล้วที่เราจะรับรางวัลส่วนเตยเนี่ยก็ถึงเวลาที่เตยจะต้องไปซื้อเสื้อ Uniqlo มาใส่แล้วนะ ยู วี Cut ของ
ว่า
Uniqlo เหมาะกับเตยเพราะเตย activity เยอะ เนาะไปเราไปรับรางวัลกันไปเตยไปเตย
ไปจ้ะ
ค่าตัวพาววันนี้โอนให้เตยเลยนะคะพาวบอกว่าวันนี้เตยแพ้พาวสงสารเตยค่ะบาย